สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะตอนแรงๆมานี่ครับ ลุงทิดก็สิได้อัปเดตบ้านพักแสงทองฟินแลนด์ในเบิ่งนะครับเนาะ จะเพิ่นดำเนินการก่อสร้างไปฮอดไสเนาะครับเนาะแต่ละทีมงาน นี่ครับลุงทิดก็สิได้อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ตอนค่ำๆเนาะครับเนาะเพราะว่า ตอนอันนี้มันก็เป็นภาพขาวๆครับก็ลอง เฮ็ดซี่ค่ำๆลองเบิ่งถ่ายทำซี่ค่ำๆลองเบิ่งภาพมันสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นจืดๆเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเพิ่มไฟจังหน่อย เพิ่มไฟจังหน่อยเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ <coughs> แหมนะครับเห็นบ่ครับว่าแต่ตีงขี้ออกมาแล้วครับ หิวเนาะครับเนาะ นี่ ว่าแต่ตีงขี้ออกมาแล้ว เพิ่นก็ซ่อม ลุงทิศคือกันล่ะครับ น้องหิวนะครับ ซ่อมคือกัน โอ้ยเป็นตุ่มเนาะครับเนาะ เป็นตุ่ม อย่างก่อนผมเลยเห็นบ่ เห็นบ่ครับ แต่ก็ไข่อยู่คำๆแนวนี่ไก่มันคือสิบ่มีนะครับ นี่ครับทางด้านโฮมสเตย์ครับ ทางด้านโฮมสเตย์ก็ สร้างก็ได้ นี่อีกแล้วครับ นี่อีกแล้วนะไกล มือสัญญากันแล้วนะครับเนาะกลายมือสัญญากันแล้ว นะครับ นี่ สร้าง ผู้ประมูลงานตัวนี้ก็คือว่า หาหลังนี่ครับก็เบ็ดสะพานออกมาเนาะครับเนาะ ประมูลหาหลังนี่ เพราะว่าเงินก็ได้เบิกออกไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะ เบิกไปเบิดแล้ว แต่พวกลูกน้องเฮ็ดก็จักได้ยินข่าวว่าบ่ได้ก็มีนะครับ เนาะ <coughs> นี่ครับ เป็นหอพัก ทีมงานนะครับหอพักทีมงาน นี่ครับ ทางประปา นี่นะครับเนาะ มีลุงทิดเปิดไฟ แปลว่าเปิดแสงมันขึ้นอีกนะครับ เปิดแสงมันขึ้นอีก มันแห้งโพดว่าแสงแห้งโพดผมว่า เอาลงอีกหน่อย เอาลงซ้ำนี่ นี่ครับมันแห้งโพดเนาะครับเนาะ แห้งหลายก็เป็นยังไงเนาะ อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ <coughs> น้องหิวน้องหิวแม่มึงหยังเนาะ นี่ครับน้องหิว นี่ครับ เนี่ยมึงยังบุนี่โอ้ที่มีหมาอีกตัวหนึ่ง หลายตัว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ครับ ไอ้หิวเพิ่นสิบ่ค่อยสู้ดอก บ่ค่อยสู้ดอก
ไป ไอ้ดำ
นอนที่นี่เหรอครับ
ครับ
อ๋อ นอนนี่แหละสบาย สร้างเพิ่นนะครับเนาะพอสร้าง ที่เพิ่นเฮ็ดแทงน้ำเฮ็ดหยังนี่แต่เพิ่นนะครับ ออกเสียมปูนเหล็กได้เบิดนะครับ เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะครับเนาะก็สมชื่อว่าเป็นสร้าง อีหลีนะครับ นี่ครับ นี่ <coughs> งานใกล้เสร็จยังช่าง
ฮะ
งานใกล้เสร็จยัง
ก็เหลือตั้งแผงแล้วนี่ใส่แผง
เหรอโอ้จะใส่สูตรเลยเหรอ
อะ
จะใส่สูตรเลย
ใส่มานี่ทั้งหมด8ห้อง8ช่วง
อ๋อจะใส่เป็น
ตามเสา
ห้องเป็นห้องแบบนี้เหรอ อ๋อ
ไม่คือจะใส่ตามใกล้เสาอะมาประมาณเนี่ยทำแบบนี้
อ๋อ ครับ แล้วก็
ตั้งไว้ ได้2ตัวเองนะ
ครับ
พอเสร็จจากด้านข้างก็มาทำ พอด้านข้างรู้เสร็จแล้ว เหลือก็ทาสีให้รถ เก็บทาสีแล้วก็ เชื่อมแข็งแล้วอะไรแล้วเหลือทาสีแล้วก็ จะมุงแผ่นอยู่
ช่าง <coughs> ทำกำแพงไม่มา
ครับ
เขาพักเนาะ
เดี๋ยวเขาจะรอชุดนี้เอามั้งผู้ที่ทำสระนี่แหละ
เหรอ อ๋อ
แงะแอะแอะ
<laughs> เฮ้ย
ดูนะทำตรงนู้นเสร็จแล้วตั้งไว้คู่ เดี๋ยวนี่ยันทำมาจนถึงนี่แหละที่เสาต้นนี้
อ๋อ ทำเป็นแผงเป็นแผงแบบนี้
ครับครับ มันจะใส่6ตัว6ตัว
ครับ
จะใส่6ใส่5เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกที
ครับ
ถ้าใส่6แล้วดูมันเถอะทะแล้วก็เปลี่ยนอันเหลือ5
เออ
ดูก่อน
นอนคนเดียว
ครับนอนอยู่ห้องนี้คนเดียว
มีแอร์หรือพัดลม
พัดลม
อืม
ไม่ได้กางมุ้งกระเป๋า ยุง
อืม นี่
แต่ยุงก็มีไม่มากไม่เอานะอย่าทะเลาะกันนะยังเลยยังเลยไปเดี๋ยวนี้ยังไป
หิว
ยัง
นี่นอนนี่อากาศมันจะดีกว่า
ปล่อยเลย มัน
ข้างนอกนี่
บางทีฝนตกฝนอะไรนะมันจะ
นะ
สาดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่มันว่าถ้านอนข้างนอกก็ยุงอีกแหละ
เออ
ยุงมาก
อืม
ไม่เอานะอย่าทะเลาะกันนะ จะโดนตีนะ
<laughs>
เยอะนะเราดื้อนะ
อ่ะ เดินต่อ เดินต่อไปเรื่อย ทำคนเดียวบ่ช่าง
อ่ะ
ทำกี่คนวันนี้
อ๋อหลายคนอ่ะพวกนั้นเขาไปอยู่ทั้งสระเลย เราก็ทำนี่คนเดียว
โอ้ โอ้อยู่สากก็ทีมเดียวกัน
ใช่
โอ้ เฮ็ดสระนะครับเฮ็ดสระว่ายน้ำก็เป็นทีมเดียวกันนะครับ ทีมเดียวกันกำแพงสระว่ายน้ำห้องน้ำ แล้วก็นี่ครับ โรงอาหารโรงครัวนะครับเนาะเนี่ย กับกำแพงก็ แต่เฮ็ดรอบ วัดสุดแดนเลยนะครับสุดแดนสุดทีเลย นี่ครับไป
ด้านโน้นเราทำให้เสร็จหมดแล้ว
ไหน
เชื่อมแข็งหมดแล้ว
โอ้
ก็เลยตั้ง เสาไว้ได้2 ตัว
ครับ หิว ครับ สร้างเพิ่นก็ แต่เฮ็ด เหล็กเฮ็ดปูนนะครับ <coughs> เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างนะครับ นี่ล่อ ช่างสุด เฮ็ดสระว่ายน้ำครับมันก็สิได้มาเฮ็ดกำแพงต่อออกมาอีกนะครับนี่ เฮ็ดกำแพงต่อไปอีกนะครับเนาะนะครับ ก็รอสร้าง สุดนะครับเฮ็ดสระว่ายน้ำนะครับ เพราะว่าสระว่ายน้ำ ก็ต้องได้เฮ็ดอันนี้แน่จังน้อยนะครับเพราะว่า เทพื้นมันก็มีหลายชั้นเนาะครับเนาะ มีหลายชั้น นี่ครับ นี่ผมเปิดแบบว่า เปิดแสงมันขึ้นนะครับนี่ เปิดแสงมันขึ้นบ่ฮู้ว่าสิอันนี้บ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือจังแกงดีอยู่ครับ คันผมถ่าย ช่วงผมถ่ายบอดไปบางคำนะครับเนาะอยากเป็นขาวๆวะ ลง สนามบิน ถ่ายลงอยากเป็นคือเป็นขาวๆนะครับ เนี่ยครับ คือ นี่ก็ได้วางสีโอ้ ตีป่าก็ได้ตี เรียบร้อยนะครับเนาะป่าก็ดีนี่ครับ ป่าก็ได้ตีเรียบร้อยแล้ว มา นี่ครับ เปิดไฟเอานะครับเปิดไฟเอา เพราะว่า เพราะว่าคันถ่ายสิยังเวียนแหน่มันเป็นขาวๆนะครับ ผมก็เลยลอง บรรยากาศให้มันสีค่ำๆจังหน่อยนะครับ บรรยากาศให้ค่ำๆจังหน่อย เดี๋ยวเอาไฟขึ้นอีกจังหน่อย นะครับ โอ้หญ้าก็หลายแล้วเนาะครับเนาะหญ้าเริ่มหลายอีกแล้ว นะครับ รถเพชรเอาคันนี่ รถอาจารย์นักดนตรีวะ นี่ครับสระ ว่ายน้ำโอ้ตัวนี้ยังมุง ยังบ่ทันได้มุงเนาะครับเนาะนี่ ปกติมุงมาอุ้ยเป็นหลังบักใหญ่เลยครับนี่หลังใหญ่แห้งนะครับ หลังบักใหญ่ สระว่ายน้ำเพิ่นได้เฮ็ด ต่อบ่ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเนาะเบิ่งก่อน เพิ่นได้เฮ็ดแนวใดต่อมัน โอ้เพิ่นได้เฮ็ดแบบครับ เข้าแบบ สระว่ายน้ำเพิ่นเข้าแบบนะครับนี่ครับความสูงมันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณหัวแบบนะครับเนาะหัวแบบเนี่ย ความสูงมัน นี่ครับ มันก็สูงเติบเลยครับนี่ บ่ต่ำเลยนี่ ซ้ำ ผมนี่ก็ห่วย เพียงข้อพุ่นแล้วเกือบท่วมหัวพุ่นแล้วครับเนาะ ที่ลงมาหม่องพี่ก็เลิกครับเลิก นี่คันซ้ำตามแบบนี้สูงเติบนะครับเนาะเป็นน้ำเลิกเติบบันดอกนี่ครับเนาะ นี่ เพิ่นได้เข้าแบบ นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็ อาจจะได้เทนะครับ อาจจะได้เท ไป โอ้ตัวนี้เพิ่นก็เสียมาเฮ็ดแบบนะครับนี่ ไป นี่นะครับเนาะ มินิบัสผมก็ยังหาทางออกบ่ทันได้อยู่วันเถาะเพราะว่าคาเต็นท์นะครับเนาะพุ่นละทีมงานมาเบิดจังสิได้ยกเต็นท์ออกครับจังสิออกมาได้นะครับ นี่ครับเนาะ ทีมงานเข้ามาเบิดพุ่นละ เพิ่นก็บ่มา มันบ่มายกมาเก็บนะครับ บ่มาเก็บ <coughs> เนี่ยครับผมลุงทิศ ก็ได้พา FC ได้เบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งรอบบ้านแสงทองอัปเดตบ้านแสงทองตอน นะครับบรรยากาศสีมืดนะครับนี่สีมืดแล้วผมได้ปรับแสงกล่องใส่เอานะครับนี่ปรับแสงกล่องกันถ่ายช่วงกลางเว้นแดดๆแนมหาก็บ่เห็นเนาะครับเนาะแนมหาบ่เห็นเป็นขาวๆอย่างไรหรอกมันของราคาถูกนะครับเนาะครับเนาะ ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อนะคลิปหน้าจังพ้อครับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ